ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองแต่ว่าวันนี้นะครับพี่ต่ายไม่ได้อยู่ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะเพราะว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดก็อย่างที่เราเราหลายๆท่านทราบดีนะครับว่าถ้าเป็นวันหยุดอ่าพี่ต่ายก็จะมาตัดหญ้าตัดเฮ้ย ทำไมถึงต้องตัดมาทุกทุกทุกวันหยุดเลยพี่ต่ายมันเกิดเร็วจริงๆนะเออเออ ก็พอเราเอาแตนแตน พอเราตัดตรงนี้นะครับตรงนู้นก็งอกก็เลยตัดวนไปเรื่อยๆอ่ะวันนี้วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันอาทิตย์ที่ สามสิบพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับวันที่หนึ่งวันที่สามพี่ต่ายหยุดอีกหนึ่งวันก็จะมาเนี่ยมาตัดหญ้าตัดอะไรอย่างนี้แหละครับก็วันนี้จะทำอะไรบ้างวันนี้นะครับก็จะ ปลูกต้นกล้วยเพิ่มสามต้นนะครับตัดหญ้าแล้วก็เดินไปดูนาข้างหลังนิดหนึ่งว่าข้าวมันงอกประมาณไหนละไปดูกันไป อันนี้จะเป็นต้นมะละกอนะแต่ว่าพี่ต่าย แบ่งพี่ไก่แบ่งพี่เน็กแล้วก็แบ่งอ่าพี่ไหมที่อยู่ข้างบ้านไปกินแล้วมี เอฟ ซี หลายๆท่านถามมาว่าพี่ต่ายมันเป็นพันธุ์อะไรแล้วก็เอ้ยทำไมมันดกจังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพันธุ์อะไรก็ไม่ได้รดน้ำแต่ช่วงแรกๆนะพอ มัน โตมาก็ไม่ได้รดน้ำไม่ได้ดูดำดูแดงดูดีมันไปรดพวกต้นเล็กๆนะครับก็ มันก็เป็นอย่างนี้ของมันเองอันนี้ไม่รู้ไม่มีสูตร แล้วอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยพี่ต่ายเอาอันนี้มามาปลูก โอ้โหก็ต้องบอกว่าแดดนี่ออกตั้งแต่ ตีห้าสี่สิบนะพี่ต่ายออกจากบ้านแต่ตีห้าครึ่งตีห้าครึ่งก็ แดดเริ่มจะนั่นละโอ้ยแต่ว่ามุมนี้สวยมากๆมีความสุขมากๆนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะที่พี่ต่ายเอามาปลูกเพิ่มรู้สึกว่ามาปลูก รอบที่แล้วเนี่ยพี่ต่ายจะมาปลูก เพิ่มเท่าไหร่หนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นห้าต้นหกต้นเจ็ดต้นแปดต้นเก้าต้นละฝั่งนี้ ฝั่งนี้เก้าต้นนะแต่ว่าจะมาปลูกเพิ่มอีกสักสองต้น นี่ อันนี้ปลูกได้ประมาณสักสองสามวันนะครับอันนี้พี่ต่ายก็ต้องมาตัดหญ้าให้เขาตลอดนะแต่ว่าจะมีฝั่งนู้นฝั่งนู้นของรุ่นพี่ๆนะครับที่โตกว่าเขาอันนี้ก็ยังไม่ถึงปีนะยังไม่ครบขวบเลย เดี๋ยวจะให้อาหารปลา ก็ถือว่าพอสมควรนะ แต่ในกลุ่มเขาก็จะมีสูตรปลูกว่า ต้องปลูกอะไรยังไงแบบไหน ต้องปลูกเฉียงนะครับไปทางทิศตะวันออกประมาณสักสี่สิบห้าองศา อันนี้พี่ต่ายก็ลองทำดูนะแต่ไม่แน่ใจว่ามันใช่หรือไม่ใช่นะ ก็ปลูกตามที่เขาบอกอะไรเข้าตาไม่รู้ เนี่ย เก้าต้นแต่ว่าพี่ต่ายจะเอามาปลูกเพิ่มอีกตัวนี้สัก หนึ่งต้นเว้นห่างตรงเนี้ย แต่ว่ารอต้นสตอพี่ต้อพี่ต้อมก่อนว่ามันจะรอดหรือไม่รอด อันนี้แมงกัดพุนหมดเลย เดี๋ยวต้องหายามาฉีดหมายถึงพวกยาที่เป็นในนั่นนะ อันนี้ข้าวนะครับก็จะเริ่มงอกแล้วแต่พวกพี่เน็กพี่ไก่มาเฮ้ยคุณต่ายทำไม มันงอกแต่ฝั่งนู้นวะฝั่งนี้มันถึงไม่ค่อยงอกอันนี้พี่ต่ายก็ไม่รู้เหมือนกันเขาน่าจะ หว่านให้ห่างๆมั้ง มันคงจะเดินหากันเองแหละ อันนี้เริ่มได้เริ่มเริ่มได้ร่มแล้วนะเจ้าตัวกล้วยนวลนะครับนี่ ไม่ใช่กล้วยนวลสิกล้วยนี่แหละ กล้วยปกติกล้วยธรรมดาเรานี่แหละ ทุเรียนนะครับอันนี้ยังไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่รอดใบมันหลอมแหลมเหลือเกินคนอื่นห้าเดือนนี่ใบดกมากแต่ว่าเจ้าตัวนี้ใบหลอมแหลม แต่ว่าต้นนี้เหมือนไม่ค่อยโตตามเพื่อนเลย มันจะมีมะพร้าวน้ำหอมนะแล้วก็มะพร้าวแปด เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ต้นเนี่ยจะมีมะพร้าวกะทิสองต้นนะ แต่พี่ต่ายจะมาปลูกเพิ่มอีกอันนี้กล้วยนวลกล้วยนวลเดี๋ยวถ้ามันโตจะ อ่าก็เรียกว่าจะเอารูปมาให้ดูแล้วกัน อันนี้จะเป็น ที่นั่งนะครับ ก็ต้นไม้ที่มันล้มอ่ะ อันนี้พี่ต่ายก็เอาไว้นั่งนั่งชมวิวตอนเช้าอย่างนี้แหละ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งเหมือนกัน เอาไว้นั่งเล่นนะครับตอนแรกจะให้พี่สมชายเอาไปทำฟืนแหละแต่ว่า มันมันเป็นรูไอ้มันเสียดายไงมันเอาไว้นั่งได้ ตอนแรกจะให้ไม่ใช่ให้ไปทำฟืนแต่ไอ้ตัวใหญ่ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยจะเอาเขาเรียกว่า แปรรูปเฮ้ยมันเป็นแผ่นแต่มันทำไม่ได้ จะเอาไปทำฟืนก็เสียดายก็เลยเอาไว้นั่งดีกว่า เดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวจะพาไปเดินดูข้างหลังนะว่ามันเป็นยังไงอันนี้เดี๋ยวพี่สมชายจะ มาเอาไป ทำถ่าน แต่อันนี้ก็ เขาคัดออกเขาไม่เอาเราก็จะ เอาไว้ฌาปนกิจน้องปลานะครับเวลาที่มีกิจกรรม อืม อ่ะเดี๋ยวเดินไปดูข้างหลังแป๊บหนึ่งนะเอ้ยเดี๋ยวมันจะมีต้นหนึ่งนี่ต้นต้นต้นกระท้อนที่พี่ต่ายซื้อจากเพื่อนมาอันนี้ต้นไม้ใหญ่นะครับเดี๋ยวต้องหามาเพิ่มละ อันนี้ต้นกระท้อนพี่ต่ายไปเอามาจากของเพื่อนอ่าที่ลำปลายมาศนะไอ้ต้นนี้หวานมากๆแฟนก็ทำงานอยู่อิสราเอลนะครับแล้วก็พา เอฟ ซี มาซื้อรถพี่ต่ายสองคันละ แล้วก็นี่มะม่วงอะไรของพี่ต้อมไม่รู้ อันนี้ถือว่าโตค่อนข้างเร็วเลยนะไม่แน่ใจว่ามันอยู่ติดสระไหม เนี่ย เจ้าต้นตรงนี้แต่ว่าพี่ต่ายว่าน่าจะได้ต้นนู้นอีกสักต้นนะเดี๋ยวจะเอามาเพิ่มอีก สักห้าต้น ไปเดี๋ยวพี่ต่ายเดินไปดูข้างหลังก่อน ว่ามันเป็นยังไงบ้างได้ข้าวไหม ต้นต้นมังคุด เอ้ยไม่ต้นไอ้นั่นแหละต้นก็เรียกว่าต้นอะไร ต้นละมุด อืมไปไปดูข้างหลังแป๊บนึง อันนี้ก็จะเป็นข้าวฝั่งนี้ แต่ฝั่งนู้นก็ ฝั่งฝั่งนี้น่าจะมีการ จัดการเรื่องหญ้าด้วย ยากำจัดศัตรูพืช ต้องใส่รองเท้าบูทนะ เดินฝั่งนี้ฝั่งนู้นก็เดินยากอีกหญ้าเยอะเลยก็ต้องไปตัดนะครับ เนี่ย ก็มันก็เริ่มทยอยงอกแล้วแหละ ก็คาดว่าปีนี้นะครับพี่ต่ายคงจะได้ข้าวเยอะมากขึ้นเพราะว่าไอ้เที่ยวที่แล้วไอ้ตัววิ่งเนี้ยมันไม่ได้ข้าวเลยนะ ไอ้ต่อไม้นั้นเดี๋ยวเออดีมันตั้งคืนได้คนเขามาตัดมันก็ตั้งคืนได้ <laughs> เอาไว้ดูวิว <laughs> เอาไว้ปีนเล่น อันนี้วิ่งแรกนะอันนี้ก็จะเป็นวิ่งที่อยู่ตรงกลางนะ โอ้อันนี้รอยรถไถเขา ไอ้นั่น หนึ่งสองสามสี่ไอ้วิ่งที่สี่ก็อยู่ท้ายสุด ไม่รู้เขาเรียกอะไรเรียกเป็นวิ่ง สมัยแต่ก่อนตอนทำนาไง ตอนอยู่บ้านยาย ฝั่งนู้นมันจะมีไอ้ต้นเขาเรียกว่าต้นประดู่แล้วแต่มันจะมีลูกมันนะตรงนี้ อันนี้พี่ต่ายขอพี่ผู้ใหญ่ไว้ละ ห้ามตัดห้ามตัดมันเป็นแนวกันชน เนี่ย คาดว่าปีนี้จะได้ข้าว เยอะกว่าเดิมเพราะว่าฝนตกดีมากๆ อันนี้ก็จะเป็นวิ่งสุดท้ายแล้วนะ ค่อนข้างจะแคบกว่าเพื่อนนิดนึงแต่ว่าก็ได้ความยาวไอ้ที่เสาๆนั่นเป็นหลักเขตหลักเขตใหม่นะที่เราขยายออกไปอีก ก็ฝั่งนู้นไม่รู้ผู้ใหญ่ก็ตัดอะไรเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่ง ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามพี่ต่ายไม่ว่าจะเป็นอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศอยู่จังหวัดต่างๆเนาะ ก็เดี๋ยวใครที่รอคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ รถ วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ เดี๋ยวพี่ต่ายจัดการให้ เดินไปดูนิดนึง ว่าพี่ผู้ใหญ่แก อันนั้นไหม แกบอกจะทำถนน โอ้หญ้าสูงเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องตัด อืม อืมอะไรวะเนี่ย อันนี้มันหักเองหรือแกตัดเนี่ย อ๋อ ลมมาหักเองหรือเปล่า ต้องระวังนิดนึงนะแถวนี้เผื่อมีตรงมีแตน เออคันนาก็ปั้นใหม่ละ ฝั่งนู้นก็จะเป็นของตรงข้ามนะครับเขาปลูก ปลูกไผ่ไผ่หวานมั้ง แต่ไม่แน่ใจจะมีผลอะไรต่อข้าวไหม วิ่งนี้จะเป็นวิ่งสุดท้ายแล้วอยู่ไกลสุดไกลเพื่อนเลยไม่ค่อยได้เดินมาดูเท่าไหร่แต่ก็ต้องมา อันนี้แต่ก่อนคะนามจะเป็นอย่างนี้พี่ผู้ใหญ่แก ขุดต้นนั่นออกไปไงก็เลยต้องมาปั้นใหม่ โอ้แต่ว่าปีนี้วิ่งไอปีที่แล้ววิ่งเนี้ยได้ข้าวเยอะๆมากๆนะกับสองวิ่งนู้นสุกมากๆแต่ข้างหน้าไม่ค่อยได้แต่ปีนี้จะพยายามให้ได้หมด อ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปให้อาหารปลาก่อน ครับก็ เดี๋ยวจะไปให้อาหารปลาต่อนะครับเสร็จแล้วพี่ต่ายก็จะเข้าบ้านเกินไม่ไหวแดดจัดมากๆแดดจ้ามากๆอันนี้ขนาดยังไม่ถึงเจ็ดโมงนะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ